ในคนไข้ที่มีอาการชาที่มือจะต้องทานยาอะไรเพื่อบรรเทาอาการเหล่านี้ คนเรามักจะขาดวิตามิน B12 โดยเฉพาะในคนที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์กาบาเพนติน มีผลข้างเคียงต่อระบบประสาทค่อนข้างเยอะให้แพทย์เป็นผู้เริ่มให้ก่อน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในคนไข้ที่มีอาการชาที่มือนะคะ อาจจะมีอาการชาแค่บางนิ้วหรือบางคนเป็นทั้งหมด 5 นิ้วเลยนะคะ และอาการชานั้นมักจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าหรือในช่วงกลางคืนนะคะ หลายๆ คนสงสัยว่าจะต้องทานยาอะไรเพื่อบรรเทาอาการเหล่านี้ วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ในคนไข้ที่มีอาการชามือนะคะ ไม่ว่าจะชาแค่บางนิ้วหรือว่าชาทั้งหมดทั้ง 5 นิ้วเลยนะคะ อาการที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่เจอมักจะเจออาการชาเยอะๆในช่วงกลางคืนหรือในช่วงที่ตื่นนอนตอนเช้าๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการที่จะรักษาให้ตรงจุดก็ควรที่จะไปดูว่าอาการชานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เช่นบางคนอาจจะเป็นพังผืดที่ข้อมือรัดเส้นประสาททำให้เส้นประสาทโดนกดทับ ก็เลยทำให้มีอาการชามือชานิ้วได้นะคะ หรือในบางคนอาการชามือนั้นสาเหตุจริงๆแล้วมาจากที่ต้นคอก็ได้ค่ะ หรือบางคนมาจากที่กล้ามเนื้อบริเวณแถวหน้าอกหรือต้นคอรัดเส้นประสาท ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เส้นประสาทที่มีหน้าที่มาเลี้ยงที่ฝ่ามือทำให้มือนั้นมีอาการชาได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าจะต้องทานยาอะไรเพื่อลดอาการชาเหล่านี้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มียาที่ใช้ในการลดอาการชาปลายประสาท หรือหลายๆคนก็เรียกว่าปลายประสาทอักเสบนะคะ ยาที่ใช้ในการลดอาการชานั้นจริงๆแล้วเป็นยากลุ่มกันชักนะคะ แต่มีการศึกษาว่าสามารถที่จะใช้ลดอาการปวดปลายประสาทได้ค่ะ นั่นก็คือกาบาเพนตินนะคะ ในปัจจุบันก็มีหลายๆบริษัทค่ะ อาจจะทำมาในรูปแบบต่างๆกันนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาอันนี้จะเป็นขนาด 300 มิลลิกรัม แล้วก็เป็นแคปซูลนะคะ ซึ่งยาตัวนี้นะคะสามารถทานได้แต่แนะนำว่าให้แพทย์เป็นผู้เริ่มให้ก่อนก็จะดีนะคะ โดยส่วนใหญ่มักจะให้เริ่มกินในขนาดต่ำๆก่อน เพื่อดูว่ามีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มที่ประมาณ 300 หรือ 400 มิลลิกรัมกินก่อนนอนนะคะ ซึ่งผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นตามที่กล่าวมาส่วนใหญ่จะกังวลเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่ายากาบาเพนตินนี้มีผลข้างเคียงต่อระบบประสาทค่อนข้างเยอะค่ะ เมื่อกินไปแล้วอาจจะมีอาการวิงเวียน เดินเซ มึนงงได้นะคะ ดังนั้นก็เลยให้เริ่มกินตอนก่อนนอนก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าตอนช่วงที่ยาออกฤทธิ์แล้วก็ผลข้างเคียงมันมานั้นนะคะ ให้มันอยู่ในช่วงที่เรากำลังนอนหลับอยู่ ผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันเกี่ยวกับระบบประสาทมันก็จะน้อยลงค่ะ แต่ในคนที่กินแล้วมีอาการข้างเคียงตามที่กล่าวมา สามารถที่จะเลื่อนเวลากินไปได้ เช่น เคยกินก่อนนอนประมาณ 4 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเลื่อนไปกินเป็นหลังอาหารเย็นหลัง6โมงเย็นหลังทุ่มหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อลดผลข้างเคียงตรงนั้นค่ะแต่ถ้าในคนที่ทนผลข้างเคียงได้ก็กินตามแพทย์สั่งได้เลยนะคะและในคนที่กินไปแล้วอาการชายังไม่ค่อยดีขึ้นอาจจะมีการปรับขนาดยาขึ้นได้ค่ะซึ่งถ้าในขนาดปกติที่สามารถทานได้จริงๆแล้วก็คือทานได้ 3,600 มิลลิกรัมต่อวันเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นขนาดที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะส่วนใหญ่คนไข้มักจะทนผลข้างเคียงไม่ได้ก่อนค่ะในคนที่มีผลข้างเคียงหลังจากกินยากาบาเพนตินไปแล้วนะคะตรงนี้ถ้าทนไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใหม่กว่าค่ะนั่นก็คือยาพีกาบาลินนะคะซึ่งพีกาบาลินจะเป็นตัวยาที่เป็นรุ่นหลังจากกาบาเพนตินนะคะดังนั้นการออกฤทธิ์ของยาก็จะค่อนข้างดีกว่าถึงแม้ว่ากลไกการออกฤทธิ์จะค่อนข้างแตกต่างกันอยู่นะคะก็คือทานในปริมาณที่ต่ำกว่าแต่ว่าให้ผลในการรักษาที่เยอะกว่ารวมไปถึงลดผลข้างเคียงเกี่ยวกับระบบประสาทตรงนี้ด้วยค่ะแต่ในปัจจุบันราคายาตัวนี้ยังค่อนข้างแพงอยู่ส่วนใหญ่มักจะได้ตัวกาบาเพนตินมาก่อนถ้าผลข้างเคียงเยอะทนไม่ได้ก็ค่อย step ไปเป็นพีกาบาลินค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มักจะได้ควบคู่กันมานั่นก็คือวิตามิน B ค่ะเนื่องจากว่าวิตามิน B นั้นสามารถที่จะช่วยบำรุงปลายประสาทด้วยนะคะสามารถที่จะทานควบคู่กันไปได้ค่ะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นวิตามิน B complex นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็มีหลายๆบริษัทดังนั้นรูปร่างหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะคะหรือในบางคนก็อาจจะเป็นทานวิตามิน B12 โดยเฉพาะเลยนะคะหรือที่เรียกว่าโคบาลามีนนะคะเราจะคุ้นหูกันเช่นยี่ห้อเมทิลโคบอลอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ทานเฉพาะวิตามิน B12 ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคนเรามักจะขาดวิตามิน B12 ได้นะคะโดยเฉพาะในคนที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์หรือคนที่กินเจหรือคนที่ทานมังสวิรัตินั่นเองค่ะรวมไปถึงคนที่ทานตัวยาอื่นๆแล้วทำให้การดูดซึมวิตามิน B12 นั้นลดลงนะคะก็จะเป็นสาเหตุของอาการชาได้ดังนั้นก็เลยเป็นแนวคิดที่ว่าให้เสริมวิตามิน B12 เข้าไปรวมไปถึง B12 ก็ช่วยบำรุงปลายประสาทเช่นเดียวกันค่ะสำหรับยาอีกตัวหนึ่งที่ปัจจุบันก็ยังมีการใช้กันอยู่แต่ว่าความนิยมก็ลดลงเนื่องจากว่ามีกาบาเพนตินมีพีกาบาลินเข้ามานะคะนั่นก็คือยาต้านเศร้าค่ะแต่ว่าเอามาใช้ในการลดอาการปวดปลายประสาทยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม tricyclic antidepressant นะคะเช่นอะมิทริปไทลีนค่ะส่วนใหญ่ก็มักจะกินในขนาดที่ต่ำที่สุดก็คือ10 มิลลิกรัมต่อวันแล้วก็มักจะให้กินไปก่อนนอนนะคะเนื่องจากว่าตัวยาทำให้เกิดอาการง่วงซึมได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีข้อห้ามใช้หลายๆอย่างมากกว่ากาบาเพนตินค่ะเช่นในคนสูงอายุหรือในคนความจำเสื่อมก็อาจจะทำให้ความจำแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ค่ะดังนั้นในปัจจุบันก็เลยมีความนิยมในการใช้ที่น้อยลงแต่ถ้าคนที่มีอาการชามากๆอาจจะทานยาทั้ง3ตัวนี้ก็คือ กลุ่มกาบาเพนตินหรือพิกาบาลินนะคะร่วมกับวิตามิน B ร่วมกับอะมิทริปไทลีนร่วมกันไปได้เลยค่ะในคนที่ทานยาทั้ง3กลุ่มนี้ไปแล้วหรือมียากลุ่มอื่นๆที่แพทย์ให้ร่วมเข้ามานะคะแล้วอาการชานั้นยังไม่ดีขึ้นจริงๆปัญหาตรงนี้พบกับคนไข้หลายๆคนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอาการชานั้นจะหายช้ากว่าอาการปวดบางคนอาจจะชาอยู่เป็นปี5ปี10ปีหรือชาไปตลอดก็ได้นะคะเนื่องจากว่ามีการกดทับแล้วก็เกิดการบาดเจ็บของเส้นประสาทอย่างมากทำให้อาการชานั้นไม่หายไปสักที ซึ่งการจะแก้ไขนั้นถ้าเป็นมากแล้วอาจจะทำได้ค่อนข้างยากค่ะแต่ถ้าในคนที่เพิ่งเริ่มเป็นนะคะรู้ตัวว่าเป็นแล้วแนะนำว่าให้รีบรักษาและการทานยาลดชาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้อาการชานั้นลดลงนะคะถ้าสาเหตุยังคงอยู่ก็คือการถูกกดทับหรือมีการบาดเจ็บของเส้นประสาทค่ะดังนั้นในคนที่มีผังผืดข้อมือรัดเส้นประสาทหรือมีหมอนรองกระดูกต้นคอกดทับเส้นประสาทหรือกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอรักแร้กดทับเส้นประสาทอยู่แนะนำว่าต้องไปลดการกดทับนั้นค่ะซึ่งการรักษานั้นก็อาจจะทำได้ด้วยการทำกายภาพบำบัดการดูแลตัวเองให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้การกดทับนั้นลดลงหรือแม้แต่การทานยาลดการอักเสบเพื่อให้บริเวณผังผืดหรือเนื้อเยื่อที่มีอาการบวมนั้นลดลงเพื่อลดการกดทับของเส้นประสาทค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @bunditclinic @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัดสามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะอยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะโทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ค่ะ 085-369-9977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ